ตามผมทักมานะ
โอเคนะครับ สวัสดีครับสมาชิกลูกไร่ครอบครัว ครอบครัว เค พี มะละกอพรีเมียมนะฮะ วันนี้ก็มาเยี่ยมแปลงอีกแปลงหนึ่งนะฮะ ในแปลงทุเรียน แล้วก็ในแปลงเงาะนะฮะ ข้างๆก็เป็นสวนปาล์ม นะฮะ มีดนตรีบรรเลงเป็นเสียงนกเสียงกาด้วยนะฮะทุกคน โอเค ก็มาพบเจอกับเจ้าของแปลงนะฮะ โอเค เดี๋ยวรู้จักกันกับเจ้าของแปลงนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสื้อเสียงเรียงนาม
ชื่อคมสันตะโกนกิจครับชื่อเล่นชื่อบูมครับผม
โอเค น้องบูม น้องบูม เราพูดกลางมั่งแหล่งใต้มั่งนะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลอำเภอจังหวัดอะไรครับ
อ่าตรงนี้ตำบลทุ่งเตาใหม่ครับอำเภอนาสารครับผม
ทุ่งเตามา นาสารนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
โอเค น้องบูม น้องบูม ได้ข่าวว่าเรียนด้านเกษตรมา
ใช่ครับจบด้านเกษตรมา
ใช่ไหมครับ อ๋อ จบจากมหาลัยไหนครับ
อ่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงครับ
จบจากเกษตรพัทลุงนะโอเคได้ครับ
ครับผม
ปริญญาโทหรือปริญญาเอก
อ่าจบเกียมชั้นปวสครับ
โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เขาไม่ดูที่ เอ่อ เขาไม่ได้ดูที่อะไรนะ ใบจบ เขาดูที่ statement ในบัญชี
ใช่ใช่
โอเค นะ น้องบูมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในครอบครัว เค พี มะละกอพรีเมียมมาปลูกมะละกอ เรามาดูกันว่าเด็กจบเกษตรเขามาทำเกษตรเขาจะประมาณไหน อ่ะ เดี๋ยว น้องบูมเชิญทางนี้
ครับ
ที่ตรงนี้ปลูกอะไรเป็นพืชหลัก เชิญ
อ่าตรงนี้ปลูกเงาะเป็นพืชหลักครับ
นะฮะ อยู่นาสารต้องปลูกเงาะ
ใช่อยู่เงาะเงาะทุเรียน
ว่างั้นเถอะ <laughs> สืบสานนะฮะ พืช วัฒนธรรม
ใช่ครับ
อ่า นะฮะ ผลไม้วัฒนธรรมนะฮะ แล้วก็มาปลูกทุเรียน
ใช่ครับ
เอ้ย ไม่ใช่สิ มาปลูก เอ่อปลูกเงาะปลูกมะละกอ
มาปลูกเงาะ
ปลูกเงาะ ปลูกทุเรียนแล้วก็มาปลูก
ทุเรียน มะละกอครับเป็นพืชเสริม
มะละกอโอเคนะฮะ เป็นพืชเสริม ไม่ใช่ ไม่ใช่พืชเสริม เป็นพืชหลักอีกชนิดหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
ครับผม
นะครับ เอ่อ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า ปลูกเงาะ ในพื้นที่ตรงนี้ การจัดระบบสวน มันจะมีทำสวนน้ำ สวนดิน แล้วก็สวนผลไม้ อ่ะ สวนน้ำก่อน คือการติดตั้งระบบน้ำ อ่า อ่ะ เดี๋ยวทุกคนดูนะฮะ นี่คือต้นเงาะ ต้นเงาะตอนนี้กี่ปีแล้วครับ น้องบุ๋ม
ต้นเงาะตอนนี้อ่าต้นเงาะตอนนี้อายุ
อ่ะ
สองปีครับผม
สองปีแล้วก็ติดตั้งระบบน้ำไว้นะฮะ อ่า คล้ายๆกับทุเรียนนะที่ดูนะเงาะนะ ระยะท่ออะไรก็พอๆกันไหม
ใช่ครับระยะใกล้ๆกันเลยครับ
ใกล้ๆกันเลย
แปดแปดคูณสิบ
อ๋อ แปดคูณสิบนะฮะ แล้วก็จะมีพื้นที่ว่างตรงกลาง เห็นไหมฮะทุกคน แล้วก็น้องบูมก็มาปลูกมะละกอ อ่ะ
นะครับ
น้องบูมอธิบายการทำงาน ครั้งนี้หน่อยว่าปลูกมะละกอเนี่ยปลูกยังไงในในในแปลงเงาะในสวนเงาะ อ่ะ เชิญครับ
ปลูกห่างระหว่างระหว่างต้นระหว่างกลางร่องครับประมาณสามสามเมตรครับผม
โอเค ได้ครับ
แล้วก็ปลูกห่างจากต้นเงาะอยู่ประมาณสองเมตรห้าถึงสองเมตรแปดสิบครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ เอ่อ เล่า บรรยากาศตรงนี้ให้ทุกๆคนฟังนะครับ ก็ไปมาหลายแปลงนี่เป็นหนึ่งอีกแปลงที่เห็นแล้วนะฮะ ก็นางเศร้าไทยแหละพี่น้องเออ สวยมากนะผมดูนะฮะจากกายภาพสิ่งแวดล้อมนะฮะเดิมทีเนี่ยน้องบูมเนี่ย ทุกคนดูนะฮะต้นเงาะท่อท่อท่อน้ำที่ส่งเลี้ยงเข้าต้นเงาะจะเป็นท่อ สปริงเกอร์สีหุนแบบหมุนนะฮะแต่ด้านเดียวนะฮะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าท่อ service ที่ออกแบบไว้แล้วนะครับอ่านะครับแล้วก็มาตัดอ๋อโทษนะฮะพูดผิด ท่อลดน้ำเงาะ ก็สองข้าง นะฮะแต่ตัดออกด้านใดด้านหนึ่งอ่าแล้วมาใส่สามทางต่อตรง แล้วก็ใช้ท่อ พี อี นะฮะอ่า พี เอ็น สี่ ยี่สิบ มิลทนแรงบาร์ได้สี่บาร์นะฮะท่อคาดส้มในร้านค้าทั่วไป แล้วก็ มาจัดแถวใหม่นี่จัดแถวใหม่นะฮะให้มะละกออยู่ตรงแล้วก็ใช้ท่อ พี อี ยี่สิบ มิลดึงลงไปแล้วก็ฝังแล้วก็ใช้สายไมโคร ถูกไหมครับ
ครับไมโคร
ใช้สายไมโครมาปักเข้าไปนะฮะแล้วก็ดึงเป็นก้าน นะฮะขึ้นมาเป็นสปริงเกอร์ให้สามารถรดมะละกอได้อ่านะครับทุกคนดูนะฮะ อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าสวยเชียวนะฮะโอเค นะครับแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับอ่าร่องซ้ายร่องขวา ของ เอ่อ เอ่อแถว เงาะก็ว่าได้นะฮะ โอเคนะครับทุกคนเห็นนะครับจะเป็นแถวเดียวยาวสวยกันเลยนั่นหมายความว่าเวลาเราเปิดน้ำรด ต้นเงาะ น้ำก็จะสามารถ service ต้น มะละกอได้เลยทีเดียวโอเคเยี่ยมมากเลยเงาะก็สวย
ครับผม
นะครับเป็นบรรยากาศโอเค อ่ะ น้องบูมเล่าให้ฟังหน่อยว่า เอ่ออะไรเป็นจุดที่ทำให้ตัดสินใจปลูกมะละกอครับ
จุดที่ นะครับ ผมคิดว่าคือแบบ เป็นพืชที่ว่าลงทุนครั้งหนึ่งแล้วก็ระยะการเก็บเกี่ยวคือจะนานนะครับ
อืม
ไม่เหมือนผักทั่วไปถ้าผักทั่วไปประมาณเดือนสองเดือนคือต้องทำใหม่แล้ว
ครับ ครับครับเคยปลูกมาไหม
มะละกอเหรอครับ
ครับ
อ่ามะละกอไม่เคยปลูกครับนี่เป็นครั้งแรกครับผม
เป็นครั้งแรกเลย virgin แล้วเด็กนี้ <laughs> New Water ฮะทุกคนโอเค กังวลกลัวอะไรไหม
ผมกลัวกลัวเรื่องเรื่องโรคครับ
ไม่เป็นไรเรามีโรงพยาบาลมะละกอ
ดี ครับผม
<laughs> โอเคกลัวเรื่องโรค
แล้วก็ขาดความรู้ประสบการณ์ด้วยก็ต้อง
ความรู้ประสบการณ์ไม่เป็นไรมีที่ปรึกษา
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับแล้วกลัวเรื่องอะไรกลัวกลัวไม่มีตลาดรองรับไหม
ก่อนหน้านี้เคยกลัวครับแต่ว่าพอไป
เดี๋ยวตอนนี้
คุยกับที่ทางบริษัทดูคือไม่มีปัญหาด้านนั้นนะ
อ่า ครับ ไม่มีปัญหาแน่ชัวร์นะ
ครับผม
เดี๋ยวบริษัทไม่ซื้อเลยยุ่งเลยไปขายไหน
<laughs>
<laughs> เราไม่ต้องกลัวนะฮะพี่ลงทุนทำโรงงานใหญ่โตนะฮะอ่าโอเค
ครับ
เอ่อ มีจุดตัดสินใจว่าอยากจะหารายได้เสริม
ใช่ครับ
พูดง่ายๆและก็ระหว่างที่เงาะจะ
ใช่
ได้รับผลผลิตนะฮะระหว่างที่ทุเรียนจะได้รับผลผลิตมะละกอได้รับเงิน
เป็น ได้รับเงินก่อน
เออได้ยินไม่ชัดพูดว่าอะไรนะ
มะละมะมะละกอได้รับเงินก่อนครับ
เอาอย่างนี้เลยกันปลูกเงาะฟรีปลูกทุเรียนฟรีเพราะเอามะละกอมาเลี้ยงโอเค
ใช่ครับ
นะครับถอดรถป้ายแดงสักคันนะ อีกอีกหนึ่งปี
ครับผม
<laughs> ไปเราเดินดูในแปลงกัน อย่างนี้ฮะทุกคน อ่า คือผมเห็นแล้วเนี่ยผมก็แอบยิ้มนะฮะว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมเกิดความอิจฉานะครับว่าอนาคตเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จเรื่องมะละกออย่างดีมากเลยอ่ะตรงนี้มีมะละกอมาแซมอ่ะเห็นไหมฮะมันจะมีท่อ service ของน้ำที่เอาไปรดต้นเงาะแล้วก็มีจุดตรงกลางก็ปลูกมะละกอแซมไปได้อีกนะครับทุกคนดูนะครับสวยใช่นะฮะอ่ะทั้งบูม
ครับผม
เล่าความรู้สึกให้ฟังตอนนี้หน่อยตั้งแต่เริ่มทำมาตั้งเริ่มตัดสินใจปลูกและทำมาจนถึงวันนี้ทำมาได้กี่เดือนนะ
อ่าไม่ไม่ไม่ถึงเดือนครับผม
สักสองเดือน ยังไม่ถึงเดือนเหรอเนี่ย
ใช่ครับประมาณยี่ยี่สิบวัน
อ๋อเหรอ อ่ะรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ปลูกมาแล้วทำมาแล้วยี่สิบวัน
รู้สึกว่ามันความคิดแรกคืออาจจะเลี้ยงยากอาจจะเลี้ยงยากเหมือนทุเรียนแต่ว่าพอมาเลี้ยงจริงเออคือไม่ไม่ยากเหมือนทุเรียนครับผมมันจะง่ายกว่า
อืม ไม่ยาก เออที่ไม่ยากเพราะว่าหนึ่งเราได้ลงมือทำควบคู่ไปกับมีที่ปรึกษา
ใช่ครับ
นะฮะได้คุยกันอยู่เรื่อยๆนะฮะโอ้ไม่ธรรมดานะครับตั้งเป้าหมายยังไงบ้างกับการปลูกมะละกอครั้งนี้
ตั้งเป้าหมายครับต้อง
เอาเลยเอาเรื่องจริงเลย <laughs>
อืมไม่เอาไม่เลย
เอายังไงดีขายได้อาทิตย์ละสักหนึ่งคันรถรั้วน่ะ
ครับผม
อะไรประมาณนั้นน่ะ
ผมตั้งใจอาทิตย์หนึ่งสักสองสามพันคือเอาเงินมาหมุนเวียนในในสวนเอามาต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยบางที
อ่า โอ้นะฮะให้ได้สักอาทิตย์ละสองสามพันเอามาหมุนเวียนต่อยอดนะครับฟังดูแล้วก็ไม่ธรรมดานะฮะทุกคนเป็นไปได้ครับมะละกอปลูกไปแล้วตั้งแปดร้อยต้นนะครับใช่ไหม
ผมใช่ครับ
แล้วแล้วยังปลูกต่อแปลงทุเรียนแปลงนู้นอีกได้อีกสักแปดร้อยต้นเออ
แปดร้อยต้นใช่ครับเพราะว่าพื้นที่เท่ากันเลย
พัน พันหกร้อยตอนหนองเออมันนอกเป็นลานนะ <laughs> ล่วงดีบอก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะทุกคนโอเคนะครับต่อกันเลยเอ่อทีนี้เราออกแบบระบบสวนน้ำนะครับคือติดตั้งระบบท่อน้ำอย่างดีเสริมเข้าไปจากที่เรามีรถแปลงเงาะแปลงทุเรียนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเอ่อการปรุงดินทำอะไรยังไงบ้างครับ
การปรุงดินขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย
อ่าที่บริษัทเอามาให้
ที่บริษัทเอามาให้ครับผม
เออนะฮะโอเคเดี๋ยวค่อยมารู้จักกันว่าตัวไหนอะไรยังไงทำตามสูตรของบริษัทว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
นะครับ
ฉีดยาปุ๋ยของบริษัทครับ
เอ่อถ้าเกิดว่าบริษัทไม่มีปุ๋ยยาฮอร์โมนมาให้ต้องไปซื้อเองคิดว่าคิดว่าหนักใจไหมเออ
ก็หนักใจพอสมควรแล้วก็ต้องใช้เวลาศึกษาเยอะอยู่
คือจุดตัดสินใจพลิกของผมอีกจุดหนึ่งฮะทุกคนคือว่าการให้ต้นกล้าฟรีไม่มีสาระสำคัญเท่ากับให้ความรู้และความรู้สึกความรู้วิธีการในการทำมะละกอให้ถูกต้องนี่เป็นเรื่องใหญ่นะ
ครับ
เอาต้นกล้ามาให้ฟรีๆทำผิดตายแต่ถ้าเอาต้นกล้ามาให้บวกวิธีการบวกความรู้นี่
ใช่ ใช่มีมีโอกาสรอดเยอะ
ยิ่งดีใหญ่ ถูกไหมฮะโอเคสุดยอดเลย
ครับผมถ้ามี ความ
นะฮะดูนะครับทุกคนเห็นไหมฮะสวยเป็นแถวยาวนี่ตั้งแต่ทำมาเนี่ยลงทุน ถึงสองหมื่นยัง
หมื่นกว่าบาทครับผมแต่ว่าคือยังยังยังมีท่อเหลืออยู่
หมื่นกว่าบาท ยังมีท่อเหลือ
ใช่ครับผมท่อ
ยังทำได้อีกนะฮะ
ยังทำได้อีกครับผม
เอาเป็นว่าเออแปดร้อยต้นยังลงทุนไม่ถึงสองหมื่น
ไม่ถึงสองหมื่นครับ
ไม่ถึงสองหมื่นแต่ว่าเราใช้ระบบน้ำเดิมในสวนเงาะนะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับ ก็เห็นแล้ว ประทับใจครับพี่น้องดูนะครับนี่นี่ยังไม่ถึงเดือนนะ
ครับ
โอ้
ประมาณปลูกวันที่หนึ่งครับผม
วันที่หนึ่ง
ครับ
ดูมะละกอครับทุกคน อะไรจะขนาดนั้นเชียวดูน้องเขาทำย่างสวยเลย นะครับ
ไม่ฉีดยาด้วยอีก
โอ้โอเคนะครับ นะฮะนู่นนะฮะมี V shape ของฝูงนกนะฮะ ฟูบสวยครับทุกคนโอเคก็ สุดท้ายน้องบูมฝากอะไรถึงคนที่กำลังปลูกมะละกอเหมือนน้องบ้างเชิญ
อ่า แล้ว ฝากฝากเออ
ฝากอะไรดีถ้าถ้าถ้ามีเพื่อนๆที่ รุ่นราวคราวเดียวกับน้องวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยแล้วกำลังจะปลูกมะละกออยู่ด้วย
ครับ
เอ่ออยากจะอยากจะบอกอะไรเขา
อย่าอย่าเพิ่งกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นครับถ้ายังไม่ลงมือทำครับผม
สุดยอดนะครับโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวยปังๆ